ตำถาดนะคะ มาในถาด บาเบอรี่แลนด์
เอาไปเลย
ไม่พี่เพิ่นไปไหนหรอ
เอาไปเลย
สวัสดีค่ะ พี่คนเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะคะ
เล่นมวยมันไม่ง่ายไม่ง่ายแค่เดือนเลย
เอาหนู
มันไม่แรง เราอีกแล้วครับ
น่ารักเนาะ กาแฟเป็นไงคะ
กาแฟดี อร่อย ขม
น้ำร้อนไหนมีแก้วอันเดียวเอง เอ้ยมันร้อนไหม มันร้อนพี่คะ
อันนี้ไอ้ตำไก่ยอค่ะ
ยำไก่ยอ
ยำไก่ยอ
ตำไก่เยอะหรือว่ายำไก่
ยำยำค่ะยำ
ตำก็ได้น้องไม่เป็นไร
อ่ะ
เดี๋ยวพูดถูกแล้ว
กินเลยค่ะ
ผมบอกเลย ขอบคุณอย่าง
รสชาติ ได้
เอาข้าวผัดพี่วันกินข้าวไหมคะ
ไม่ครับ
ตำแตงแซ่บไหม แซ่บเวอร์ไหม ด้วยกันเลย
อย่างเดียวเลย
อันนี้ตำถาดนะคะ แต่ไม่ได้มาในถาดเลย
น้ำจาน เฮ้ย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน อะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน อะไรเบอร์รี่สักอย่าง ชื่อร้านอะไรอะ มอนเบอร์รี่เหรอ
เดินเมลี่
อ๋อเมอรี่แลนด์ เราอยู่ที่ร้านมันเบอร์รี่แลนด์ ขับรถผ่านมาเมื่อกี้ แล้วก็แวะมา ก็บรรยากาศดีนะครับ มีอาหารตามสั่ง มีกาแฟ แล้วก็บรรยากาศก็จะมีซุ้ม มีที่นั่งเยอะนะครับ
เป็นคาเฟ่
ก็
เป็นบาร์เป็นรีสอร์ท
เป็นคาเฟ่กึ่ง restaurant เบาๆนะครับ มีส้มตำ มีเบียร์ด้วยนะครับ ผมก็ แนะนำนะครับ ก่อนถึง ท่าชะมวง ถ้ามาจากสตูลก็อยู่ด้านซ้ายมือนะครับผม พอถึงตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะแยกท่าชะมวงนะ ก็อยู่ด้านซ้ายมือสังเกตได้ครับ ก็จะมีป้ายชัดเจนนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า อะไรตรงนี้เขตรัตภูมิเนี่ย นะฮะประมาณนั้น ดูบรรยากาศได้
อุ๊ย ร้านร่มรื่นมากเลยนะคะ มัลเบอรี่แลนด์ ต้นมัลเบอรี่จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เต็มเลย ในห้องน้ำนะคะ
เธอไม่มีใครหรือยังไม่มีใครจะรอยถึง30อยู่ทำไม โอ้เลยนะ นี่มันก็นานนานแสนนานจนจำไม่ได้เลย เอ้ยน้องโอ้ละน้องน้องเอ้ยที่รักฉันฉันเองก็เคยแอบจดแอบจำเมื่อตอนเรานั้นยังอยู่มปลาย จีบเธอไม่ติดเธอไม่รักเธอไม่มองฉันเลยจีบเธอไม่ติดเธอไม่มองเธอไม่เลี้ยวเธอไม่แลเธอไม่มีใคร
นี่เป็นสวนหม่อนเบอร์รี่ของทางร้านนะคะ อยู่ติดกับร้านเลยค่ะ เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะทุกคน